สารคดี ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ 3 อันตรายที่ธรรมชาติสร้างขึ้นโดยไร้คำตอบ ในห้วงเวลาอันยาวนานของประวัติศาสตร์มนุษยชาติ โลกของเราเต็มไปด้วยเรื่องราวอันน่าพิศวง ปรากฏการณ์ที่ท้าทายคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ และทำให้เราตั้งคำถามถึงพลังอันยิ่งใหญ่ที่อยู่เหนือการควบคุม วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจ 3 ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่ธรรมชาติสร้างขึ้นอย่างแท้จริง อันตรายที่ยังคงไร้คำตอบ อันตรายแรกที่เราจะกล่าวถึงคือหมอกดำหรือ The Black Fog ปรากฏการณ์ลึกลับนี้ถูกบันทึกไว้ในหลายอารยธรรมโบราณ บ้างก็เล่าว่าเป็นสัญญาณแห่งหายนะ บ้างก็ว่าเป็นวิญญาณร้ายที่กำลังจะมาเยือน หมอกดำปรากฏขึ้นอย่างกระทันหัน ปกคลุมพื้นที่เป็นบริเวณกว้าง บดบังทัศนวิสัยจนแทบมองไม่เห็นสิ่งใด แถมยังมาพร้อมกับความหนาวเย็นยะเยือกผิดปกติ ผู้คนที่เคยประสบพบเจอรายงานถึงความรู้สึกหวาดกลัว สับสน และบางครั้งถึงขั้นสูญเสียความทรงจำไปชั่วขณะ นักวิทยาศาสตร์พยายามอธิบายปรากฏการณ์นี้ด้วยทฤษฎีต่างๆ เช่น คลื่นความถี่ต่ำ หรือการสะสมของก๊าซบางชนิด แต่ก็ยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจน ถัดมาคือคลื่นยักษ์สึนามิที่ไม่มีแผ่นดินไหว สึนามิเป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นผลมาจากการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกใต้ทะเล แต่ในบางครั้งปรากฏการณ์คลื่นมหึมานี้ก็เกิดขึ้นได้โดยไม่มีสัญญาณแผ่นดินไหวใดๆเกิดขึ้นเลย คลื่นเหล่านี้สามารถก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็วและทรงพลัง ทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าอย่างราบคาบ ความลึกลับอยู่ที่สาเหตุที่แท้จริงของการเกิดคลื่นยักษ์ที่ไร้ต้นตอจากการสั่นสะเทือนของเปลือกโลก นักวิจัยยังคงถกเถียงกันถึงปัจจัยอื่นที่อาจเป็นไปได้ เช่น การถล่มของภูเขาใต้น้ำ หรือแม้แต่ผลกระทบจากอุกกาบาตที่ตกในมหาสมุทร และสุดท้าย สายฟ้าจากภูเขา หรือ Saint Elmo's Fire ปรากฏการณ์ไฟฟ้าสถิตที่เกิดขึ้นบนยอดแหลมของวัตถุต่างๆ โดยเฉพาะในช่วงพายุฝนฟ้าคะนอง ปลายผมของผู้คน เสาอากาศ หรือแม้กระทั่งปลายปีกเครื่องบิน อาจเปล่งแสงสีฟ้าหรือสีขาวออกมาเป็นประกายคล้ายเปลวไฟ สว่างไสวแต่ไร้ความร้อน แม้จะมีการอธิบายทางวิทยาศาสตร์ ถึงการแตกตัวของอากาศรอบวัตถุที่เกิดจากสนามไฟฟ้าแรงสูง แต่ภาพที่ปรากฏก็ยังคงชวนขนลุกและดูราวกับมาจากโลกอื่น ปรากฏการณ์ทั้งสามนี้เป็นเพียงส่วนเล็กๆ ของความมหัศจรรย์และความน่าเกรงขามของธรรมชาติ ที่ยังคงท้าทายสติปัญญาและความเข้าใจของเรา พวกมันเตือนให้เราตระหนักถึงความเล็กน้อยของมนุษย์ เมื่อเทียบกับพลังอันไร้ขีดจำกัดของโลกใบนี้ และกระตุ้นให้เราค้นหาคำตอบต่อไป